คุณคงรู้จักทองคำแร่โลหะหายากที่มนุษย์ต่างก็แสวงหาและต่างก็ให้คุณค่ามาตั้งแต่สมัยอารยธรรมโบราณและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของทองคำที่คุณอาจไม่เคยรู้ภาค สอง อันดับที่ สิบ คุณสมบัติ สี่ ประการ ทองคำคือแร่โลหะตามธรรมชาติที่มีความพิเศษมากๆเป็นสิ่งที่มนุษย์ให้ค่ามาแล้วหลายพันปีโดยสิ่งที่ทำให้มันมีค่ามากกว่าแร่อื่นหลักๆแล้วก็มีอยู่สี่ข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งคือความสวยงามที่สีสันและความแวววาวเป็นที่หลงใหลของผู้คนทุกยุคทุกสมัยทุกอารยธรรมบนโลกใบนี้อีกทั้งยังกล่าวอีกว่าสีของทองคำนั้นเป็นสีที่ไม่มีอะไรมาเสมอเหมือนไม่มีธาตุใดที่จะมีสีแบบนี้ได้ข้อที่สองคือความหายากเนื่องจากเป็นแร่โลหะที่ไม่ได้มีเกลื่อนกลาดทั่วไปการจะได้มาซึ่งทองคำจะต้องผ่านขั้นตอนการทำเหมืองและขั้นตอนอีกมากมายหลายอย่างที่ต้องใช้ทั้งแรงและเวลาค่อนข้างมากข้อที่สามเป็นในเรื่องของความคงทนเนื่องจากทองคำจะไม่ขึ้นสนิมเนื้อทองคำมีความเหนียวและนิ่มจึงสามารถรีดเป็นแผ่นบางๆได้ซึ่งเหมาะสมอย่างมากแก่การนำมาทำเป็นเครื่องประดับและในข้อที่สี่คือความสามารถในการนำกลับมาใช้ใหม่ได้ดีซึ่งถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆเพราะไม่ว่าจะนำทองคำไปใช้งานอย่างไรหรือคงอยู่ในสภาพไหนถ้าหากนำมาผ่านขั้นตอนการคัดแยกและการหลอมที่ถูกต้องก็จะสามารถนำทองคำกลับมาใช้ใหม่ได้ในแบบที่ไม่รู้จบจนมีคำกล่าวที่ว่าแหวนหรือสร้อยคอทองคำของคุณในวันนี้มันอาจเคยเป็นทองคำในสมัยกรีกโบราณอียิปต์โบราณและอารยธรรมโบราณอีกมากมายหลายแห่งก็เป็นได้ อันดับที่เก้าทองเค หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าทองเคแต่ก็อาจจะไม่แน่ใจว่าทองเคนั้นคืออะไรมันใช่ทองคำแท้ๆหรือไม่ซึ่งคำตอบนั้นก็คือทองคำแท้แต่อาจจะไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในส่วนที่ไม่เต็มร้อยที่เหลือก็คือการนำโลหะธาตุอื่นมาผสมโดยตัวอักษรเคย่อมาจากคำว่ากะรัตซึ่งเป็นหน่วยชั่งของทองคำและโดยมาตรฐานแล้วทองเคสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายระดับตามภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีความนิยมไม่เหมือนกันอย่างเช่นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็จะนิยมทองคำ ยี่สิบสี่ เค หรือทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยนั้นทองรูปพรรณจะเป็นแบบ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก เค หรือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่แปดทองบางๆอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าทองคำนั้นมีทั้งความนิ่มและความเหนียวมากๆจึงทำให้ทองคำสามารถตีเป็นแผ่นบางๆได้บางมากกว่าโลหะชนิดอื่นอยู่หลายเท่าตัว ยกตัวอย่างเช่นทองคำเปลวที่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าส่วนใหญ่แล้วทำมาจากทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเป็นแผ่นทองคำที่บางมากจริงๆเราก็อาจจะเห็นเป็นสีเขียวอมน้ำเงินได้เนื่องจากทองคำสามารถสะท้อนแสงสีแดงและแสงสีเขียวออกไปได้ดีมากหรือถ้าเป็นแผ่นทองที่บางมากกว่านั้นก็อาจจะดูเป็นแผ่นโปร่งใสไปเลยส่วนสถิติแผ่นทองคำที่บางที่สุดในโลกเกิดขึ้นในห้องทดลองในปี สองพันสิบเก้า โดยมีความบางอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นาโนเมตรเท่านั้นซึ่งบางกว่าเล็บมือของมนุษย์ถึงหนึ่งล้านเท่า อันดับที่เจ็ดที่มาของชื่อและสัญลักษณ์ ทองคำคือธาตุลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า ในตารางธาตุมีสัญลักษณ์คือ เอ ยู ที่ได้มาจากภาษาละตินคำว่าออรัมที่มีความหมายว่าแสงสว่างยามรุ่งอรุณส่วนคำว่าโกลที่เราคุ้นเคยกันดีก็มาจากภาษาเจอร์เมนิกที่หมายถึงสีเขียวเหลืองซึ่งอาจจะได้มาจากคุณสมบัติในการสะท้อนแสงสีแดงและสีเขียวออกไปได้ดีมากๆเหมือนอย่างที่เราได้กล่าวไปในข้อที่แล้ว อันดับที่ หก ผู้ครอบครองทองคำมากที่สุดในโลก ถ้าหากถามว่าประเทศไหนครอบครองทองคำมากที่สุดในโลก คำตอบนั้นก็คือสหรัฐอเมริกา โดยเว็บไซต์ investopedia ดอท คอม ได้เปิดเผยข้อมูลเอาไว้ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ว่า แม้ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้ผูกค่าเงินของตัวเองไว้กับทองคำเหมือนอย่างประเทศอื่น แต่ทว่าสหรัฐก็มีทองคำไว้ในครอบครองมากถึง แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า ตัน ซึ่งถือว่ามากที่สุดในโลก อันดับที่สองคือเยอรมนี สามพันสามร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ตัน อันดับที่สามคืออิตาลี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด ตัน และในส่วนของการครอบครองทองคำเป็นรายบุคคลที่เป็นแบบส่วนตัวนั้นก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีการเจาะลึกอะไรมากนัก การที่จะระบุว่าบุคคลใดครอบครองทองคำมากที่สุดในโลกถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ทว่าในภาพรวมที่เคยมีการศึกษาไว้ในปี สองพันสิบเก้า ระบุว่าผู้ที่ครอบครองทองคำส่วนบุคคลมากที่สุดในโลกก็คือประชาชนชาวอินเดียทั้งหมดรวมกัน ซึ่งประเมินว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตัน โดยทองคำเหล่านี้ชาวอินเดียนิยมเอามาทำเป็นเครื่องประดับนั่นเอง อันดับที่ห้า ทองคำกับทองคำขาว นี่อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยมานานว่าทองคำขาวหรือไวท์โกลจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันใช่ทองคำจริงๆหรือเปล่า ซึ่งคำตอบนั้นก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าทองขาวกับทองคำขาวนั้นเป็นคนละอย่างกัน โดยเริ่มต้นกันที่ทองขาวหรือไวท์โกลเกิดจากการนำทองคำไปผสมกับแร่โลหะอื่น อย่างเช่นแร่เงิน เพื่อให้ได้เนื้อทองที่แข็งแรงมากขึ้น และเหมาะสมกับชิ้นงานมากขึ้น ซึ่งสัดส่วนอาจจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แร่อื่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับแร่อื่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น จากนั้นเมื่อผสมออกมาแล้ว เนื้อทองคำก็จะมีสีอ่อนลง จึงเรียกกันว่าทองขาว ส่วนทองคำขาวนั้นแท้จริงแล้วไม่มีส่วนผสมของทองคำแต่อย่างใด แต่มันคือแร่แพลตินัม และด้วยความที่แพลตินัมมีสีอ่อนสวยงาม มีความแข็งแรงทนทาน ดูแลง่าย ใช้ไปนานๆแล้วสีไม่ค่อยหมอง จึงนิยมเอาแพลตินัมมาทำเป็นเครื่องประดับ โดยในส่วนของแพลตินัมนี้ก็มีการตีเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นเดียวกัน อันดับที่สี่ ผู้ผลิตทองคำรายใหญ่ ในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกต่างก็มีทองคำแฝงตัวอยู่มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันออกไป จึงมีการทำเหมืองแร่ทองคำมากมายทั่วโลก โดยทางเว็บไซต์ โกล ดอท โอ อาร์ จี ได้เปิดเผยอันดับผู้ผลิตทองคำอัปเดตในกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้ว่าประเทศที่สามารถผลิตทองคำได้มากที่สุดในโลกก็คือประเทศจีนอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง ตัน อันดับที่สองคือรัสเซีย สามร้อยสามสิบจุดเก้า ตัน อันดับที่สามคือออสเตรเลีย สามร้อยสิบห้า ตัน ส่วนประเทศอื่นนั้นก็ลดหลั่นกันไปตามที่คุณเห็นในแผนภาพ โดยพื้นที่ที่เป็นสีเข้มก็จะหมายถึงประเทศที่ผลิตทองคำได้มาก พื้นที่สีอ่อนคือผลิตทองคำได้น้อย โดยในส่วนของประเทศจีนที่สามารถผลิตทองคำได้มากที่สุดในโลก หลักๆแล้วพวกเขาเอาไปใช้งานในสามด้าน หนึ่งคือใช้งานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี สองคือเอาไปทำเครื่องประดับ และสามก็คือการเป็นทองคำสำรองของประเทศ อันดับที่สาม เปลี่ยนทองแดงให้เกือบกลายเป็นทองคำ แม้ในปี สองพันยี่สิบสอง จีนจะสามารถผลิตทองคำได้มากที่สุดในโลก แต่ทว่าพวกเขาก็ยังไม่หยุดยั้งเท่านี้ เนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา นักวิทยาศาสตร์ของจีนพยายามเปลี่ยนทองแดงให้กลายเป็นทองคำ โดยพวกเขาพบว่าเมื่อนำทองแดงมาเผาไหม้ด้วยก๊าซอาร์กอน มันจะมีชั้นบางอย่างเกิดขึ้นมาบนหน้าผิวทองแดง ซึ่งเจ้าชั้นที่ว่านี้มันมีน้ำหนักและคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับทองคำมากๆและขอย้ำว่าใกล้เคียงยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นทองคำโดยสมบูรณ์แต่ถึงอย่างไรก็ตามนี่ก็ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญทางอุตสาหกรรมและทางวิทยาศาสตร์เพราะต่อให้ไม่ใช่ทองคำโดยสมบูรณ์แต่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณสมบัติของทองแดงให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความทนทานต่อการขึ้นสนิมทนทานต่ออุณหภูมิสูงและมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้นโดยสิ่งนี้จะสามารถช่วยลดต้นทุนระยะยาวในภาคอุตสาหกรรมต่างๆได้แต่ถ้าหากว่าจีนล้ำหน้ามากไปกว่านั้นจนสามารถเปลี่ยนทองแดงให้กลายเป็นทองคำโดยสมบูรณ์ได้จริงๆระบบระเบียบและโครงสร้างทางการเงินของโลกใบนี้คงต้องมีการรื้อใหม่แน่ๆอันดับที่สองทองคำบนโลกใบนี้มาจากไหน จากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันพบว่าไม่มีทางที่ทองคำจะเกิดขึ้นมาเองได้ในดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าโลกเนื่องจากการที่ทองคำจะก่อตัวขึ้นมาได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยความร้อนและแรงดันมหาศาลซึ่งอยู่ในระดับของการระเบิดซูเปอร์โนวาที่เป็นการระเบิดของดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราแปดเท่าขึ้นไปหรืออาจจะก่อตัวขึ้นมาจากการชนกันของดาวนิวตรอนก็ได้ซึ่งภายใต้ความร้อนและแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นจึงทำให้ธาตุต่างๆก่อตัวเป็นทองคำขึ้นมาและจากแรงระเบิดของเหตุการณ์เหล่านี้มันก็จะสาดฝุ่นผงแร่ธาตุและวัสดุธรรมชาติต่างๆออกไปซึ่งนั่นก็รวมถึงทองคำด้วยโดยในส่วนของทองคำที่มีอยู่บนโลกของเรานักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันประเมินว่ามันน่าจะติดมากับอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เคยพุ่งชนโลกในช่วงเวลาที่โลกมีอายุประมาณสองร้อยล้านปีนั่นจึงทำให้ทองคำบนโลกของเรามีอยู่อย่างจำกัดและด้วยคุณสมบัติของทองคำและที่มาที่ไปที่พิเศษแบบนี้จึงทำให้เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทองคำถึงเป็นสิ่งมีค่ามาแล้วหลายพันปี อันดับที่หนึ่งเราสร้างทองคำขึ้นมาเองได้หรือไม่ แม้ว่าจีนจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนทองแดงให้เกือบกลายเป็นทองคำแต่คำถามต่อมาก็คือว่าด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเราจะสามารถเปลี่ยนแร่โลหะอื่นให้กลายเป็นทองคำได้หรือไม่ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วคำตอบนั้นก็คือได้แต่มันไม่คุ้มค่าที่จะทำโดยวิธีการในภาพรวมนั้นก็คือการใช้เครื่องเร่งอนุภาคยิงอนุภาคไปชนกับอะตอมของแร่ตะกั่วเพื่อเลียนแบบกระบวนการก่อตัวของทองคำในเหตุการณ์ซูเปอร์โนวาและมันก็สามารถเปลี่ยนตะกั่วให้กลายเป็นทองคำแบบสมบูรณ์ได้จริงๆแต่ปัญหาก็คือว่าเราสามารถทำเช่นนี้ได้แบบอะตอมต่ออะตอมเท่านั้นซึ่งนั่นหมายความว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะทำแบบนั้นไม่คุ้มค่าทั้งในแง่ของเงินทุนและเวลาเพราะการจะสร้างทองคำหนึ่งกรัมขึ้นมาอาจต้องใช้เวลานานพอๆกับอายุของจักรวาลด้วยซ้ำไปและในทำนองเดียวกันอย่างที่ช่องของเราเคยนำเสนอไปแล้วในคลิปอื่นว่าในน้ำทะเลของโลกใบนี้มีทองคำปริมาณมหาศาลปะปนอยู่แต่การจะสกัดทองคำออกมาจากน้ำทะเลให้ได้แต่ละกรัมมันก็ต้องใช้เงินทุนและเวลามากมายมหาศาลเช่นกันซึ่งยังเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่า